ค่ะกับศิลปินจากบ้าน เอ เอฟ นะคะที่มาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกันพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
ถูกต้อง ใช่แล้วแต่ละคนหน้าคุ้นๆทั้งนั้นนะคะ
เออ
มีใครไปบ้าง อ่ะเหล่าคนบันเทิงนะคะ ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดบรรดาหนุ่มๆจากบ้าน True Academy Fantasia นะคะ อาทิตุ้ย เอ เอฟ สาม นัท เอ เอฟ สี่ เต๋า เอ เอฟ แปด รวมทั้ง วัน ทู ทรี Soul รวมร้องเพลงในงานคอนเสิร์ตเติมน้ำใจใส่หนังสือ เพื่อช่วยเหลือนักเขียนนะคะผู้ประสบอุทกภัย ลานพาร์คพารากอน พอศิลปิน เอ เอฟ ขึ้นเวทีปุ๊บก็ทำเอาแฟนคลับที่อยู่ทั้งบริเวณนะคะ ร้องเพลงตามแล้วก็กรี๊ดกันไม่หยุดเลยละค่ะ
มีโอกาสได้มา คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง ทุกวินาที บอกฉันได้ดังเธอรู้ไหม มีคนไม่อาจฝันดี คิดถึงเธอ เธออยู่ไหน จะมองเธอได้ก่อนรู้ไหม ใน วันนี้ไม่เหมือนกัน รู้ไหมใคร อาจเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหม อยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ
ครับวันนี้นะก็มาเป็นส่วนหนึ่งในงาน ช่วยหารายได้นะครับในงานเติมน้ำใจใส่หนังสือนะครับช่วยหารายได้เนี่ยช่วยเหลือนักเขียนผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับในส่วนนะวันนี้ก็จะมาร้องเพลงครับผมก็วันนี้ก็ดีใจครับเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างคับคั่งนะครับคนคนมาเยอะทีเดียวเพื่อมาช่วยเหลือกันในงานนี้ครับผม
ก็วันนี้มาร้องเพลงที่งานนะครับเติมน้ำใจใส่หนังสือนะครับช่วยเหลือนักเขียนที่โดนน้ำท่วมครับผมช่วงที่ผ่านมาก็มีไปแพ็คถุงยางชีพแล้วก็ไปลงพื้นที่นะครับหลายหลาย ต่างจังหวัดแล้วก็ในเขตกทมด้วยครับ
เห็นมวลน้ำใจของคนไทยยังหลั่งไหลไม่ขาดสาย True Inside ปลื้มจริงๆค่ะ